บริษัทสลิมเวลเนสเอเชียจำกัดนะคะบริษัทด้านสุขภาพและความงามอันดับต้นๆของประเทศไทยที่บริหารงานโดยคุณปุณณภานะคะประธานกรรมการบริหารจัดงานครบรอบนะคะ 16 ปี Slim Up และ 9 ปี Mariza Wellness Clinic นะคะสวยสั่งได้ที่นี่ที่เดียวที่มาพร้อมกับทีมงานสุด strong นะคะผู้หญิงไม่แพ้ชวนคุณสาวๆนะคะก้าวผ่านทุกความแพ้สวยสั่งได้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ 16 ปีของ Slim Concept และ 9 ปีของ Mariza Wellness Clinic สถาบันความงามที่ให้บริการด้านการดูแลรูปร่างและสุขภาพนะคะสร้างความสวยผ่านใบหน้ารูปร่างควบคู่ไปกับสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ Slim Concept และ Mariza Wellness Clinic มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพนะคะนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานระดับสากลรวมถึงการบริการทั้งทางด้านความปลอดภัยและการเห็นผลจริงเพื่อสร้างมิติใหม่ให้กับวงการสุขภาพและความงามในประเทศไทยไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยได้รับเกียรติจากคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงานพร้อมด้วยเหล่าคนดังนะคะตัวแทนของผู้หญิงสายสตรองไม่ว่าจะเป็นสาวมิ้นท์ชาลิดานะคะคุณตู่ปิยวดีสาวฮาน่าทัศนาวลัยนะคะและก็วิกกี้สุนิสามาร่วมพูดคุยบนเวทีณลานบีคอน 2นะคะชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
เป็นเกียรตินะคะที่ทางคุณตู่นะคะ ได้ให้เกียรตินะคะกับทางแบรนด์ของเราค่ะ ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะกับน้องมิ้นนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะที่จะไม่แพ้อีกต่อไป แล้วก็เราก็ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ ที่ได้ให้เกียรตินะคะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่า เราเองมีการทำ research ทุกๆครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะออกแคมเปญใด ๆ ก็เราก็ได้พบว่าจริงๆผู้หญิง ในโลกนี้เนี่ยกลัวที่สุดคืออาการแพ้จริงไหมคะอย่างถ้าเราใช้อะไรเราจะเลือกแล้วเราจะเปลี่ยนใจยากมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกแล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนใจค่ะ นั่นก็จะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่เราเองเราคิดว่าถ้าหากว่าลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการของเรา แล้วมั่นใจได้ว่าจะไม่แพ้อันเนี้ยจะเป็นเครื่องยืนยัน แล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมลูกค้าถึงจะต้องเข้ามาให้เราดูแล
ก็จริงๆตู่เป็นคนแพ้ค่อนข้างหลายอย่าง แล้วพออายุเยอะขึ้นมันเหมือนยังไงคะพี่อ้อมเหมือนเราจะฟื้นตัวได้ไม่เท่าวัยรุ่นน่ะ
ใช่
ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีตัวช่วย เพราะว่าแบบด้วยลำพังคอลลาเจนในตัวเราเองมันอาจจะแบบไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาพึ่งนวัตกรรมค่ะ แล้วก็มาเข้ามาปรึกษาที่มาริซาคลินิกค่ะ
สภาวะต่างๆก็ค่อนข้างเยอะก็ดีใจที่ได้มาเจอมาริซ่าวันนี้ก็รู้สึกว่าได้แนวคิดไอเดียในการที่เราจะต่อสู้และเอาชนะ แล้ว ก็อยู่กับแบบการแพ้ค่ะอย่างมิ้นแพ้แบบว่าชีสแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังอยากทานอยู่อาจจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะหรือว่า
ดีใจที่รู้สึกว่าการแพ้มันมีทางออก เราจะไม่แพ้อีกต่อไป
ใช่ ใช่
จริงๆในยุคที่แล้วเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้หรือเราอาจจะไม่มีทางเลือกแต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ได้เติบโตแล้วก็ก้าวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของคนในโลกนี้นะคะที่ได้มีโอกาสที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันตัวเองยังไงให้เราเนี่ยจะสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากพอที่เราจะออกไปต่อสู้กับมลภาวะต่างๆ
แล้วก็ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่ดูแลแค่ภายนอกอ่ะก็คือได้เป็น wellness ด้วยได้เรื่องของสุขภาพไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในชีวิตประจำวันหรือจะทำกิจกรรมอะไรอ่ะเรื่องสุขภาพภายในอ่ะมันสำคัญมากมันขับเคลื่อนให้เราทำอะไรได้อย่างมีความสุขด้วยอะค่ะ
ค่ะก็อยากฝากนะคะว่าจริงๆแล้วอย่าปล่อยให้เรานะคะ ถ้าหากเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเราหรือว่าร่างกายของเราค่ะเรามีทางเลือกในการที่จะดูแลแล้วก็ป้องกันก่อนที่เราจะต้องไปมีปัญหามากกว่านี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราเจอค่ะเราอย่าไปคิดว่ามันแก้ไขไม่ได้สิ่งที่เราเจอทุกๆอย่างอะค่ะมันแก้ไขได้ค่ะด้วยการที่เราให้คนมาดูแลเราแล้วเราเองก็ต้องดูแลตัวเองก็อย่างที่ปัจจุบันนี้นะคะก็มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพมากมายเลยค่ะการไว้วางใจที่จะให้ใครดูแลเรานะคะก็อย่างที่บอกค่ะจะต้องมีความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจที่เราจะเลือกไปให้ใครดูแลก็ยังไงฝากทางมาริซาคลินิกกับ Slim Concept ด้วยนะคะถ้าหากว่าเราไม่ดีจริงนะคะเราคงเปิดมาไม่ได้อย่างยาวนานถึง16 ปีแล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่9แล้วนะคะสำหรับมาริซาคลินิก
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ Slim Concept รวมถึง Mariza Wellness Clinic นะคะได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ